กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Asean Vision ในช่วงเจาะลึกประเด็นน่ารู้ค่ะ ในช่วงเจาะลึกประเด็นน่ารู้สัปดาห์นี้นะคะ เรามีความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนของไทย ในการยกระดับและพัฒนา 5 แหล่งแฟชั่นในประเทศไทย เพื่อการเป็นศูนย์กลางแฟชั่นในภูมิภาคติดตามจากรายงานนี้ค่ะ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมร่วมมือกับสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมเดินหน้าในการพัฒนา 5 เครือข่ายสร้างอัตลักษณ์ย่านการค้าชั้นนำของไทยจากย่านการค้าที่สำคัญได้แก่ย่านการค้าจตุจักรย่านการค้าเทอร์มินอล 21 ย่านการค้าเสื้อผ้ามุสลิมมีนบุรีย่านการค้าสำเพ็งและย่านการค้าผ้าไหมปักธงชัยด้วยการจัดกิจกรรมสร้างเครือข่ายกลุ่มธุรกิจในอุตสาหกรรมแฟชั่นภายใต้โครงการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยประจำปี 2557 โดยมีการตั้งเป้าผลักดันธุรกิจกลุ่มอุตสาหกรรมแฟชั่นสู่ศูนย์กลางแฟชั่นของอาเซียนและชิงความได้เปรียบในการแข่งขันสร้างจุดเด่นในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้เป็นที่ต้องการของตลาดโลกโดยสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวตลอดจนมีการปรับตัวจากการเป็นผู้รับจ้างสู่การเป็นผู้ออกแบบสินค้าและมีตราสินค้าเป็นของตัวเองซึ่งจะนำไปสู่การสร้างการรับรู้เพื่อทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางของแฟชั่นในอาเซียน
โครงการพัฒนาเครือข่ายผู้ประกอบธุรกิจในอุตสาหกรรมแฟชั่นนี้เนี่ยก็ถือเป็นโครงการหนึ่งนะคะภายใต้โครงการพัฒนาอุตสาหกรรมแฟชั่นของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะโครงการนี้เนี่ยเราร่วมกับ ISMED หรือสถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมนะคะในการคัดเลือกเครือข่ายรวมทั้งหมด 5 เครือข่ายด้วยกันนะคะหรือบางทีเราเรียกว่าคลัสเตอร์นะคะเพราะใช้พื้นที่เป็นหลักในการ เลือกผู้ประกอบการนะคะการที่เราเอาผู้ประกอบการกลุ่มหนึ่งประมาณ 15-20 รายเนี่ยมารวมตัวกันเนี่ยก็จะช่วยให้เขาสามารถที่จะเรียนรู้นะคะในการที่จะ ทำงานร่วมกันแลกเปลี่ยนความรู้กันมากกว่าที่จะมองกันว่าจะเป็นคู่แข่งนะคะแต่จะมาช่วยกันพัฒนากลุ่มขึ้นมาอย่างไรนะคะซึ่งจะรวมไปถึงการต้องพัฒนาอัตลักษณ์ของแต่ละกลุ่มขึ้นมาด้วย
ด้านอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกล่าวว่าอุตสาหกรรมมีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจและสังคมโดยรวมของประเทศไทย เพราะมีบทบาทต่อการจ้างงานมากกว่า 2.2 ล้านคน และสามารถสร้างรายได้ให้ประเทศมากกว่าปีละ 22,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าคิดเป็น10%ของมูลค่าการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมทั้งหมด โดยในช่วงครึ่งปีหลังของปี 2557 นี้ คาดการณ์ว่าอุตสาหกรรมแฟชั่นไทยจะมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง จากสถานการณ์การเมืองที่เริ่มคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น ขณะที่การพัฒนาผู้ประกอบการนั้นเป็นไปเพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์ สร้างอัตลักษณ์ให้กับสินค้า โดยยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็นไทย และคำนึงถึงเพื่อนบ้านในฐานะคู่ค้ามากกว่าคู่แข่ง
ปัจจุบันนี้โลกการค้าที่เปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วเองเราจะโตคนเดียวไม่ได้อีกต่อไปละเราต้องมีการจับมือกันโตจับมือกันขยายธุรกิจไปด้วยกันเอาจุดเด่นของแต่ละคนมาเสริมเพิ่มเติมกันทำให้ก้าวไปเป็นกลุ่มและทำให้ย่านการค้านั้นเองเป็นจุดสนใจเมื่อคู่ค้าของเราเข้ามาในย่านการค้าของเราเองเราจะได้เป็นตัวแทนในการนำเสนอสินค้าที่มีคุณภาพที่มีรูปแบบที่ชัดเจนที่มีการตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่ชัดเจนขึ้นครับ
สำหรับแนวโน้มหลังจากรวมเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนแล้ว แวดวงแฟชั่นของไทยถือว่าน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่ง ทั้งเรื่องของการดีไซน์ รวมไปถึงโอกาสในการขยายตลาด ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งท้าทายสำหรับผู้ประกอบการธุรกิจ และอุตสาหกรรมแฟชั่นไทย และถึงแม้ว่าธุรกิจแฟชั่นจะเป็นธุรกิจที่ผันผวนตามกระแส เรียกว่ามาเร็วและไปเร็ว แต่ก็เป็นผลดีต่อผู้ประกอบการเป็นอย่างมาก
ต้องขอให้คิดในมุมกลับว่าการที่มันมีคอลเลกชันแล้วก็มาเร็วไปเร็วนั้นน่ะมันกลับทำให้มันเป็นการกระตุ้นการซื้อขาย ถามว่าวันที่ AEC มาใช่ไหมคะสิ่งที่ทุกคนเห็นก็คือว่ามันเกิดการ flow เข้ามาของผลิตภัณฑ์ของการลงทุนอย่างมากมาย คือเราต้องพร้อมที่จะตั้งรับ ถ้าเราเก่งพอเนี่ยนะคะเราควรจะสามารถขยายไปในประเทศอื่นๆใน AEC ด้วย
เราเข้าใจว่า แฟชั่นมาเร็วไปเร็ว แต่ ถ้าเราสร้างแบรนด์สร้าง DNA ของเราได้ มันจะเกิดการรับรู้และก็ติดตามของลูกค้าเหมือนเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเรา ถ้าเราออกอะไรมาใหม่ แบรนด์มันมี identity ของเราอยู่แล้วอ่ะเขาก็จะตามเรามาตลอดอย่างนี้ค่ะ
เมื่อพูดถึงบุคลิกหรือคุณลักษณะของการเป็นผู้นำนะคะ น่าจะหมายถึงคนที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นแล้วก็ไม่เหมือนใคร ซึ่งแน่นอนว่าอุตสาหกรรมแฟชั่นในประเทศไทยก็มีคุณลักษณะต่างๆเหล่านี้อย่างครบถ้วนค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามพลวัตอาเซียนมีเรื่องราวของมหานครแห่งเทียนมาฝากค่ะ